สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร พบกับผมนะครับ ช่างบีศรีบุญเรืองกับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร เดี๋ยววันนี้พา มาติดตามเจ้ากาโตะ ของทีมงานเสียนุครับกับเจ้าแจ็ค แจ็คแป๊บเดียวครับของบ้านสเปิบ มากับเจ้าต้าคู่หูดูโอนะครับ กับภารกิจงาน แต่งทาง เพื่อที่จะให้รถเจาะบาดาลเข้าไปนะครับแล้วก็วางท่อครับตามภารกิจ อันดับแรกเอารถลงก่อน เป็นงานด่วนนะครับเพิ่งแจ้งเข้ามาเมื่อวาน ต้องขอบคุณเสียนุนะครับ ที่ปีกตัวมาช่วย อากาศดีครับตอนนี้ลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดอ่อนๆ เป็นบรรยากาศที่ น่าทำงานนะครับเครื่องไม่ร้อน ปฏิบัติการเริ่มครับอันดับแรกเอาต้นไม้ต้นนี้ออก ต้นมะขามต้นใหญ่นะครับ <laughs> ให้เจ้าแจ็คแซะลากไปเรื่อยๆครับ ทีแรกเกือบจะเอาตัวเล็กเข้านะครับพอดีเจอต้นมะขามตัวนี้ไม่น่าจะไหวก็เลยต้องใช้เป็นตัวกลาง ปึ๊บ ยังครับยังขาดไม่หมด แซะรากมะขามไปเรื่อยๆนะครับ ต้นใหญ่รากก็จะใหญ่หน่อย น่าจะเป็นต้นเก่าแก่ที่คู่สวน เป็นตะแปะนะครับต้นนี้ เอาให้เวลาครึ่งชั่วโมงครับแจ็ค เอาออกให้ได้ โอ้โหเสียงรากขาด อืมรากใหญ่ออกแล้วนะครับ ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับเดี๋ยวทำการขุดให้อ้อมต้น เพื่อตัดราก ออกให้หมดนะครับ เพราะรากมะขามนี่สุดยอดของความเหนียวเลยนะครับ ตอนนี้ยกให้เลยครับครึ่งชั่วโมง วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นงานของท่านอบต.จิรเดชนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ โทรแจ้งเมื่อวานของานด่วน เพื่อมีรถเจาะบาดาลจะเข้า ยังไม่ขยับครับ อาจจะยังพอมีรากตึงตัวอยู่ เมื่อช่วงไม่นานมานี้ก็ ท่านอบต.จิรเดชก็ได้ใช้บริการ ไป ก่อนหน้านี้ครับคือเป็นงาน ทำทำถนนนะครับเข้าบริเวณด้านใน แล้วก็ขุดร่อง คลองเมืองนะครับ วันนี้ต้องการใช้อีกก็เลย ได้จังหวะกับ งานเสียนุ ขอมาได้ช่วยสักครึ่งวันครับ อ้าวขยับแล้วครับ น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ละ ดันดูอ่า อึ๊บ โคมาหลุด ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความพยายามอยู่ที่นั่น บ่มโอ้โห ใหญ่ครับ ไปไว้มุมนู้นเลยแจ็ค ก็ตามกำลังตามขนาดงานนะครับ ถามว่าจะเอาไป ลุยกับงานใหญ่ๆเท่ากับตัวยี่สิบตันเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับ พอดีงานนี้เป็นงานที่เหมาะกับตัวกลาง เดี๋ยวทำทางนี้เสร็จก็โปรแกรมน่าจะมีวางท่อครับ รู้สึกจะเป็นท่อแปดสิบเป็นท่อถนนนะครับ วางท่อบริเวณด้านในป่ามะขาม น่าจะเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างป่ามะขามแล้วก็บริเวณนานะครับ อ่าโอเคไว้ด้านโน้นถูกต้อง เคลียร์ให้ขาดนะลูกพี่ ถ้าเคลียร์ไม่ขาด ลักษณะตีกลับนี่อันตรายต่อกระจกนะครับ ต้นใหญ่ออกได้ก็ ปัญหาอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ ต่อไป เริ่มปรับ slope เป็นทางนะครับ ถ้าใครลำมวยไม่เป็นเล่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ เจ้ากาโตะ ทำลายล้างต้นที่สองนะครับ อ่าตอนนี้ออกอย่างง่ายดายนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นใหญ่มากนักนะครับไม่เหมือนต้นแรกต้นแรกนี่เป็นต้นดั้งเดิมครับตะแปะคู่สวน ต้องสละต้นมะขามถึงสามต้นนะครับ ถึงจะได้ทางเส้นใหม่ อากาศยังไม่ร้อนมากนะครับ เจ้าแจ็คเปิดประทุนสู้แล้วครับ คราวนี้ก็จะง่ายนะครับสะดวกสบายกับการ สัญจรในเส้นทางมะขาม เดินย่ำสักหน่อยครับให้พื้นแน่น เดินย่ำเข้าไปแล้วก็เรียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องถ่ายทำงานชิ้นนี้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ต้อง อาพา ทางทีมงานเสียโต้งนะครับ ย้ายหน้างานใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ